สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับและเราอยู่กับ Mercedes-Benz CLS 220d นะครับ AMG Premium ซึ่งเป็นรหัสใหม่ล่าสุดของเจ้า CLS นะครับหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ E-Class หลังคาลาดนะครับตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับมาใช้เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลเทอร์โบนะครับราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยก็ถูกลงไปอีก 120,000 บาทนะครับเหลือเพียง 4,329,000 บาทนะครับซึ่งทำให้สามารถจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากขึ้นแต่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างและรถคันนี้น่าใช้งานขนาดไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมกันครับตามมาเลยครับ ภายนอกของรถนะครับเรียกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตอนที่ใช้รหัส 300D เลยแม้แต่น้อยนะครับทุกอย่างที่ให้มาเนี่ยเหมือนเดิมเท่าเดิมกันหมดเลยนะครับมาดูที่ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยคุณจะเห็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่เนี่ยตรงกลางนะครับซึ่งถือว่ามีความแข็งแรงดุดันมากขึ้นตำแหน่งของกล้อง 360 องศาที่ติดอยู่ด้านหน้ารถเนี่ยจะอยู่เหนือโลโก้ขนาดใหญ่นะครับซึ่งมันเพิ่มมุมมองของด้านหน้าของตัวรถเนี่ยให้กว้างกว่าปกติซึ่งรถหลังๆเนี่ยมักจะติดอยู่ด้านใต้โลโก้เนอะมุมมองก็จะแคบกว่านะครับคันนี้มุมมองด้านหน้าของตัวรถจะมีลักษณะที่ค่อนข้างกว้างสวยงามเลยนะครับโคมไฟทั้งชุดเนี่ยนะครับจะเป็นระบบ multi-beam LED ของ Mercedes-Benz นะครับซึ่งถ้าคุณมาดูที่โคมด้านข้างเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีการเดินในพวกของกราฟิกสีฟ้านะครับที่อยู่ประกอบโคมเล็กๆทั้งหมดในตัวของโคมไฟเนี่ยอย่างค่อนข้างสวยงามมากเลยรถคันนี้เนี่ยนะครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะด้านล่างที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นไอแถบสีดำๆเป็นกราฟิกโลโก้สวยๆเฉยๆแล้วก็ด้านล่างสุดของใต้กันชนเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากขึ้นล้อที่ให้มาเนี่ยจะเป็นล้อลาย 5 ก้านคู่นะครับของ AMG นะครับซึ่งมาพร้อมยาง 245 40 R19 นะครับซึ่งตัวยางที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นยาง Goodyear Eagle นะครับมีความบางมีความนุ่มนวลน่าใช้งานในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็ยังมีในเรื่องของการเก็บเสียงซึ่งอาจจะไม่ค่อยหรูหรามากนักเวลาที่คุณขับเร็วๆนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับมีอะไรอีกที่ด้านข้างของตัวรถนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ตำแหน่งของกล้อง 360 องศาที่ด้านข้างเหมือนกันนะครับกาบด้านล่างที่ให้มาเนี่ยที่ออกแบบมาดีไซน์ออกมาให้มันมีลักษณะของมิติของตัวรถที่มันโค้งเว้ามากขึ้นเนี่ยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเนอะตัดกับสีดำนะครับ piano black สีเงินโครเมียมนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้มันเหมือนเป็น combination ของรถยนต์หรูหราทั่วๆไปละที่จะต้องมีการเล่นสีตัวถังที่มันมีมิติมีความแตกต่างกันให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับลักษณะตัวถังของ CLS ที่มีความโดดเด่นเนี่ยก็คือเจ้าตัวท้ายของถังที่ มีความลาดเอียงอย่างรวดเร็วตั้งแต่เสา B มาที่เสา C เนี่ยนะครับก็ยังเป็นอยู่ดีไซน์ของตัวรถที่คุณมองมาจากด้านข้างคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นรถที่หลังคาลาดเกือบจะเป็นคูเป้เลยแต่มันมีประตูบานหลังเนี่ยเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารในการเข้าออกจากห้องโดยสารนะครับสิ่งที่แลกมาความสวยงามนี้แน่ๆก็คือการเข้าออกตัวรถเนี่ยจะยากขึ้นเพราะคุณต้องย่อตัวลงค่อนข้างเยอะเพื่อจะเข้าไปในรถคันนี้นะครับอันนี้เนี่ยแลกกันนะเราไม่มีทางได้ทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้เนี่ยสวยมากแต่ก็จะมาพร้อมกับความยากเย็นในการใช้งานมากขึ้นนิดนึงด้านท้ายของตัวรถเนี่ยนะครับจะมาพร้อมท่อไอเสียที่เป็นเหมือนท่อหลอกเนอะจะเป็นท่อไอเสียคู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่อไอเสียเนี่ยจะออกจากฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับฝั่งขวาเนี่ยเป็นท่อหลอกเฉยๆแล้วก็การดีไซน์ด้านท้ายก็จะมีความพริ้วมีความสวยงามมีการเล่นเส้นกราฟิกที่ไฟท้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตำแหน่งของกล้องมองหลังอยู่ตรงไหนนะครับหลายๆคนหมายมองว่าเฮ้ยมันไม่เห็นมีกล้องมองหลังเลยเวลามองไปกล้องมองหลังเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ใต้โลโก้เบนซ์นะครับซึ่งตำแหน่งของโลโก้เบนซ์เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของการเปิดฝากระโปรงด้วยนะครับแล้วก็ใต้ของมือจับที่เป็นเปิดฝากระโปรงอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังที่ถูกซ่อนเอาไว้นะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความฉลาดในการออกแบบเลยก็แล้วกันนะครับถ้าคุณเปิดพื้นที่วางสัมภาระด้านท้ายขึ้นมาแล้วคุณคิดว่ารถคันนี้จะมาพร้อมที่เก็บสัมภาระขนาดไม่ใหญ่มากนะครับขอบอกว่า มันก็ถูกครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่งนะครับมันไม่ใหญ่มากแหละเพราะว่าโดยดีไซน์ของมันมันถูกออกแบบให้มีความพลิ้วมากกว่าปกติแต่สิ่งที่แลกมากับความพลิ้วที่ว่าก็คือความลึกของห้องโดยสารนะครับรถเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างลึกเลยในส่วนของห้องโดยสารทำให้คุณวางสัมภาระที่เป็นชิ้นยาวๆชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปได้อย่างง่ายดายนะครับอันเนี้ยถือว่าแลกกันก็แล้วกันนะครับขณะที่ตำแหน่งด้านล่างเนี่ยรถคันนี้ไม่มีล้ออะไหล่เนอะก็เลยมีช่องเก็บของเล็กๆสัมภาระเล็กๆสามารถวางซ่อนไว้ใต้ห้องเก็บของหลักได้อีกนิดนึงนะครับบานประตูบานหลังเนี่ยมาพร้อมกับระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับและคุณสามารถเปิดมันได้ด้วยการเตะเข้าไปที่ใต้กันชนเหมือนกันอันนี้เนี่ยถือเป็นระบบที่ติดตั้งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าโดยสรุปรวมความแล้วแม้ดีไซน์ภายนอกจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือหนึ่งในรถยนต์หรูหราที่ Mercedes-Benz เนี่ยเป็นผู้นำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรในการเอารถที่เป็น mid-size ซีดานเนี่ยนะครับมาทำให้เป็นรูปทรงของตัวถังคูเป้และมันก็ยังสวยงามมากมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ภายในของตัวรถและระบบต่างๆที่เพิ่มและลดเข้าไปอย่างมากมายเดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดเลยครับตามมาครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับพอมันเปลี่ยนเป็นตัวถังที่มีลักษณะค่อนข้างจะลาดมาเนี่ยนะครับคุณก็จะประสบปัญหาในการเข้าพื้นที่ตัวหลังอย่างที่ผมบอกว่าเราจะต้องอาศัยการมุดเนี่ยเดินแบบแล้วก็ย่อตัวค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับเข้ามาในตัวรถนะครับทำให้บางทีหลายๆคนบอกว่าถ้าเป็นคนแก่เนี่ยอาจจะไม่สะดวกละในการที่จะเดินเข้ามาในตัวรถ แลกกันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยรถคันนี้สวยกว่าซีดานทั่วไปที่คุณใช้งานอยู่แน่นอนนะครับเข้ามาในตัวรถแล้วมีอะไรมั่งนะครับเอาติก่อนนะครับตำแหน่งการวางขาเหมือนเดิมครับเข่าค่อนข้างลอยนะครับแล้วก็ headroom เนี่ยจะเหลือน้อยมากนะครับผมสูงไม่ถึง 170 headroom ก็แบบเหลือน้อยมากอยู่แล้ว แต่ว่าตำแหน่งของ legroom เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะ แก้ปัญหาได้เหมือนเดิมครับหย่อนๆมันไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าตำแหน่งการวางศีรษะคุณก็จะไม่ได้อะนะครับ วิธีการนั่งที่ดีที่สุดคือเอาหลังชนไปแล้วก็เอาหัวเอนไป เพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณสูงสักประมาณ 175 เนี่ย คุณจะรู้สึกแล้วว่าหัวติดนะครับ ด้านท้ายของตัวรถเนี่ยมีความหรูหรา มีความโอ่อ่า มีความน่าใช้งานและไม่แตกต่างจากด้านหน้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงของ Burmester ก็มีติดตั้งมาให้นะครับ ตัวลายกราฟิกที่เป็นตัวลายไม้หรือตัวโครเมียมตัดกับหนังอะไรทุกอย่างเนี่ยถือว่ามีการดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เบาะที่ให้มาเนี่ยเอาจริงเนี่ยผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยชินกับเบาะสีแปลกๆ เพราะนั้นผมก็รู้สึกว่าไอ้เบาะสีแดงที่ให้มามันก็ยังดูแบบขัดตาผมนิดหน่อยนะครับ ตัวแอร์ที่เป็นแอร์ turbine นะครับ ตัวทรงเทอร์โบเนี่ยติดตั้งมาให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยสองฝั่งนะครับ ช่องด้านล่างเนี่ยจะมาพร้อมที่ชาร์จที่เป็น USB-C นะครับ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ แต่ว่าคงไม่มีใครสูบบุหรี่ในรถเนื้อเมืองไทยเนอะตะแกรงด้านท้ายที่เป็นตะแกรงวางของเนี่ยหายไป แต่ติดตั้งมาเป็นไอ้แผงใหญ่ๆนี่แทนนะครับ แผงพลาสติกใหญ่ๆ ซึ่ง โอเคละมันก็วางสมบัติพัสถานได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าง้างไปนานๆก็น่าจะมีอาการย่นๆให้เห็นเหมือนกันนะครับ อันนี้อย่าไปใช้งานมันนานนะครับ ตรงเนี้ยจะมีที่วางแขนนะครับ พร้อมช่องเก็บสัมภาระมาให้ แล้วก็ที่วางแก้วสองฝั่งติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าโดยรวมความเองก็ถือว่ามีความน่าใช้งาน มีแอร์แบ็กที่เป็นม่านแอร์แบ็กสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ เป็นรถที่ผู้บริหารนั่งแล้วจะเป็นยังไง คงจะต้องบอกว่าต้องเป็นผู้บริหารที่วัยรุ่นใช้ได้เลย แล้วก็มีความเฟี้ยวใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นรถครอบครัวกลุ่มเด็กๆเนี่ยก็โอเคละเด็กๆตัวเล็กๆไม่น่ามีปัญหา มีในส่วนของพวก ISOFIX อะไรติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมชอบบรรยากาศของห้องโดยสารตอนหลังนะ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่เลือกใช้รถสำหรับกลุ่มหรูหราที่ต้องการเป็นผู้บริหารหรือเอาไปรับผู้ใหญ่เอาไปรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการเข้าออกจากตัวรถค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้ยากแต่ตอนเข้านะ ตอนออกเองเนี่ยคุณก็ต้องเล็งอะนะครับ แล้วก็ต้องมุดออกเหมือนกัน อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเลยนะสำหรับห้องโดยสารตอนหลัง สิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆสำหรับเจ้า Mercedes-Benz CLS นะครับ ก็คือการเพิ่มตัวระบบมัลติมีเดียและระบบช่วยเหลือด้านการขับขี่หลาย ๆ จุดเข้ามานะครับ ถ้าคุณก้าวเข้ามาในห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ย สิ่งที่คุณจะเห็นเลยก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ 2 ตัวที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับระบบ MBUX รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แน่นอนครับ พอมี MBUX รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งคุณสามารถสั่งงานได้ด้วยการออกคำสั่ง Hey Mercedes นะครับ และนอกจากนี้เนี่ยตัวระบบเองเนี่ยก็ยังมาพร้อมระบบ Mercedes Connect รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งคุณสามารถทำให้คุณเนี่ยสามารถติดต่อแบบ SOS นะครับ ติดต่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินหรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในรถคันนี้นะครับ อะไรหายไปนะครับ สิ่งที่หายไปก็คือนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับ ซึ่งปกติแล้วนาฬิกาของเบนซ์เนี่ยผมจะชอบบ่นประจำว่าสวยจนผมอยากจะแงะออกมาทุกครั้งแหละนะครับ ตัวเนี้ยหายไปไม่มีให้ผมแงะแล้วนะครับ เพิ่มอะไรมาอีกนะครับ ในส่วนของ Wireless Charger นะครับมีการติดตั้งเพิ่มมาให้สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ trackpad รูปแบบใหม่นะครับซึ่งสามารถทำให้คุณเนี่ยควบคุมบนหน้าจอของตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆผมเคยบอกว่าผมเนี่ยชื่นชอบวิธีการคิดของ Mercedes-Benz อยู่เรื่องหนึ่งก็คือตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยมันสามารถควบคุมได้ด้วยวิธีหลายรูปแบบมากเลยใช้ trackpad ก็ได้เป็นจอสัมผัสก็ได้หรือคุณจะใช้แป้นควบคุมที่อยู่บนพวงมาลัยของคุณก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับคุณสามารถเลือกปรับโหมดต่างๆปรับหน้าจอปรับอะไรต่างๆมากมายรวมถึงเช็คระบบต่างๆเนี่ยได้ด้วยแป้นควบคุมบนพวงมาลัยฝั่งขวามือนะครับตัวแอร์ที่เป็นช่องเทอร์โบ4โซนเนี่ยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวลายไม้ที่เป็นสีเทาๆเนี่ยนะครับตัดกับสีเงินจริงๆผมว่าผมมีปัญหากับสีภายในแบบแปลกๆจริงๆนะพอมาเป็นสีแดงผมก็รู้สึกว่าไม่เข้านะครับถ้าเป็นสีขึมๆน่าจะสวยกว่านี้อันนี้เป็นดีไซน์มั้งผมอาจจะเป็นพวกแบบโอ s คูลนิดนึงนะครับระบบแอร์ดิจิตอลให้มาเรียบร้อยนะครับระบบต่างๆเนี่ยให้มาเรียบร้อยอันนี้เนี่ยจุดที่ผมชอบจุดหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ Mercedes-Benz เขาทำตัวของที่ชาร์จไฟเป็น USB-C ใหม่ๆเนี่ยผมชอบบ่นว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงคนที่ใช้ที่เสียบชาร์จที่เป็น USB นะครับเขาก็เลยเพิ่มในส่วนของที่ชาร์จไฟแบบเดิมที่เป็นช่อง 12 โวลต์แบบคล้ายๆที่จุดบุหรี่เนี่ยติดตั้งมาให้ด้วยนะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้ตัว USB-C ที่เป็นสายชาร์จเนี่ยคุณก็มาเสียบช่องชาร์จแบบปกติได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีตำแหน่งของที่วางแก้ว2ใบมาให้นะครับสวยงามเรียบร้อยตัวของช่องเก็บของเนี่ยนะครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีในส่วนของที่เสียบชาร์จไฟเนี่ยเพิ่มมาให้2ตำแหน่งในช่องเก็บของตรงนี้นะครับเรียกว่ากระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยคุณสามารถยัดเข้าไปได้เลยภายในรถเนี่ยจะมีตัวของซันรูฟนะครับซึ่งสามารถเปิดออกรับลมได้ดูดาวดูอะไรได้ข้างนอกเนี่ยนะครับแต่ว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าคิดว่าจะแบบโหโผล่ตัวไปทำท่าแบบในโฆษณาสดชื่นจังเลยผ่านซันรูฟเนี่ยจะต้องดูขนาดของตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าออกไปแล้วเนี่ยออกได้แต่เข้าอาจจะต้องแบบลำบากนิดนึงนะครับตำแหน่งของที่บังแดดด้านหน้าก็มาพร้อมกระจกแล้วก็ไฟทั้งสองฝั่งนะครับเรียกว่าไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องตีกันในเรื่องของการแต่งหน้าแต่อย่างใดและนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของตำแหน่งเบาะด้านหน้าเนี่ยขอบอกว่ามันเป็นตำแหน่งเบาะที่ผมถือว่ามีการโอบกระชับตัวที่ค่อนข้างดีคุณจะเห็นว่ามันจะมีปีกขนาดใหญ่ซึ่งแบบรับน้ำหนักตัวของคุณแน่นอนนะครับถ้าคุณไม่ได้แบบตัว oversize มากจนนั่งแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดเนี่ยขอบอกแล้วว่ามันมีความสามารถในการโอบกระชับตัวคุณที่ค่อนข้างดีโดยเฉพาะเวลาที่คุณขับเร็วหรือว่าคุณต้องการตัวเบาะที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยอยู่นิ่งๆในการควบคุมรถมากกว่าปกติตัวนี้ถือว่ามีความสบายแล้วก็มีความนิ่งอยู่พอสมควรเลยนะครับสิ่งที่หลายคนอาจจะกังวลนะครับสำหรับการขับรถที่มี dimension ของตัวรถที่หน้ายาวท้ายยาวเนี่ยก็คือเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับขอบอกนะครับว่าสำหรับ CLS เนี่ยมีการออกแบบในตัวของเสา A นะครับรวมถึงตัวของกระจกด้านหลังตัวของกระจกมุมมองด้านข้างเนี่ยให้ค่อนข้างโปร่งนะทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งเขาก็พัฒนามาหลายรุ่นแล้วเนอะก็เลยทำให้มีวิธีคิดมีในเรื่องของแนวทางการพัฒนาตรงนี้ที่ค่อนข้างดีนะครับโดยสรุปรวมความเนี่ยภายในห้องโดยสารเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับในส่วนของ MBUX เนอะมีการเพิ่มระบบ Entertain ระบบต่างๆ นานามามากมายนะครับ แต่หัวใจหลักของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ยังอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งลดขนาดลงมานะครับ และในเรื่องของระบบการขับขี่บางส่วนที่เพิ่มเข้ามาให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับ มีการเพิ่มบางตัวลดบางตัวเพื่อสร้าง balance ในการใช้งานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดอีกทีครับ การเปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับสำหรับเจ้า CLS รหัสใหม่ 220D นะครับก็คือการเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ที่เล็กลง สมรรถนะน้อยลงนะครับทั้งแรงม้าแรงบิดนะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลเทอร์โบนะครับซึ่งให้แรงม้าสูงสุดเนี่ย 194 แรงม้านะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดที่ลดลงเหลือ 400 นิวตันเมตรลดแล้วนะเหลือ 400 นิวตันเมตรนะครับการส่งกำลังเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าที่ของเกียร์อัตโนมัตินะครับใน G-Tronic นะครับ 9 speed นะครับซึ่งเป็นเกียร์ที่เบนซ์ใช้มานานมากสำหรับรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ อะไรหายไปอีกสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ ระบบเบรกที่เจาะรูแบบระบายความร้อนหายไปนะครับ โหมดการขับขี่แบบ Sport Plus หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโหมดการขับขี่ที่แรงที่สุดของรถคันนี้ก็คือโหมดสปอร์ตนะ แล้วก็ระบบช่วยเว้นระยะห่างจากคันหน้านะครับ เวลาที่เราใช้ ระบบ Cruise Control นะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ Adaptive Cruise Control เนี่ยนะครับ ถูกตัดออก แต่เพิ่มในส่วนของระบบช่วยเบรกมาแทนนะครับ เวลาที่จะชนรถหรือชนวัตถุ object ด้านหน้าเนี่ย รถคันนี้จะช่วยเบรกและระบบเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะครับ ถามว่ามันคุ้มไหมกับค่าตัวที่หายไป 120,000 บาทนะครับ หลายๆคนอาจจะดูตัวเลขปุ๊บ โอ้โห มันจะไหวไหมสำหรับการเอาเครื่องแค่เนี่ยมาลากรถคันขนาดนี้นะครับ จริงๆ เจ้าเครื่องยนต์ตัวเนี่ยเบนซ์ก็ใช้อยู่กับรถหลาย ๆ คันนะ ไม่ว่าจะเป็น E-Class ก็ดีนะครับ หรือ GLC ก็ดีนะครับ ต่างมีตัวรหัสที่เป็น 220D เนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวนี้หมดเลยนะครับ แต่พอมาอยู่ใน CLS ที่ body เนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมากกว่าเนี่ยนะครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์ การขับขี่จะเป็นยังไง และตัวรถเนี่ยมันน่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปชมครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของการขับขี่นะครับสำหรับเจ้า CLS คันนี้นะครับ ซึ่งผมบอกว่ามันมีการปรับลดเครื่องยนต์มาแล้วเนี่ยนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันอืดด้วย body ของตัวรถเนี่ยที่ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็ตัวของการตอบสนองต่อการขับขี่ที่เราอาจจะคุ้นชินกับเครื่องยนต์แบบเดิมมากกว่า ตัวเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยนะครับแม้จะให้แรงม้าถึง 194 แรงม้าพร้อมแรงบิด 400 นิวตันเมตรแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็ยังบอกว่ามันไม่ทันใจอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะติดตั้งใน body แบบไหนมันก็มีความอืดคือเป็นเครื่องยนต์ Mercedes-Benz ที่อืดที่สุดก็ว่าจะว่าได้นะครับ ตัว0ถึง100 ที่เราทำได้เมื่อกี้ในโหมดธรรมดาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีนะครับ แต่ในโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับทำได้ดีขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 9 กว่าๆนะครับ 9.3 นะครับ จริงๆ แล้วถามว่ารถ body ขนาดนี้นะครับมีความสามารถในการวิ่งจาก0ถึง100 ได้ที่แบบ 9 วิ 10 วิเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว อัตราการเร่งเนี่ยนะครับในช่วงของการจังหวะเร่งแซงหรือเวลาที่รถติดๆหรืออะไรเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาใช้ความคิดนิดนึงเพราะว่าตัวเกียร์ตัวเครื่องเนี่ยมีลักษณะของการคิดเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของอัตราการประหยัดน้ำมันแบบเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับผมว่าถือว่าดีมากเลยคุณจะเห็นอัตราการประหยัดการสิ้นเปลืองเนี่ยระดับแบบ10กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยอย่างสบายๆเลยนะครับยกเว้นแต่คุณขับขี่มาแบบสปอร์ตมากๆบี้มากๆผมทำได้อยู่เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ11 12นะครับถ้าแลกกับด้วยว่าโอ้โหการลากของเครื่องยนต์การแบบบดบี้ขนาดนี้ผมถือว่าดีเลยนะครับในระดับหนึ่งนะครับน้ำมัน1ถังเนี่ยคุณสามารถวิ่งได้แบบ 700-800 กิโลเมตรแบบสบายๆนะครับตัวเลขมาตรวัดที่ให้มาตอนแรกนี่คือจะประมาณ750ผมขับไปอยู่วันหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าผมคงจะเท้าเบากว่าคนที่ขับก่อนหน้าผมเนี่ยตัวมาตรวัดมันก็ขึ้นไปอยู่ประมาณ800นะครับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งมีความน่าใช้งานในระดับหนึ่งแล้วก็การตอบสนองถามว่าแย่ลงก็แย่ลงแหละแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้และเจ้ารหัส CLS 220d รุ่นนี้ครับระบบความปลอดภัยที่มีมาให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถุงลมที่มีมาให้รอบคันนะครับตัวของระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับระบบต่างๆมากมายรวมถึงระบบที่ติดตั้งมาให้ใหม่อย่างระบบช่วยเบรกนะครับเวลาที่มีวัตถุตัดหน้ากระทันหันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นระบบที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับรวมถึงมันยังทำงานร่วมกับไอ้ระบบที่มีการเตือนด้านหน้าเตือนวัตถุด้านหน้านะครับถ้าคุณขับไปแล้วคุณขึ้นเจอไอ้ตัวสามเหลี่ยมสีแดงบนหน้าจอเนี่ยคือมีวัตถุในระยะประชิดละนะครับคุณก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันทำให้ตัวเจ้า Mercedes-Benz CLS เนี่ยมีความน่าใช้งานแม้สิ่งที่หายไปก็คือระบบ Adaptive Cruise Control ที่มันถูกตัดออกไปจากรุ่นนี้เนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายในเรื่องของการขับขี่จริงๆเลยนะครับรวมความแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นรถที่มีการน่าใช้งานมีการตอบสนองต่อการขับขี่ที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีเรื่องของการเป็นมิตรต่อการใช้งานในเรื่องของการที่มันตอบสนองต่อคุณมีการให้ข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยที่ดีงามสวยงามแล้วก็น่าใช้งานที่สุดอีกคันหนึ่งของ Mercedes-Benz ในปัจจุบันเลยครับ ก็สรุปกันนะครับสำหรับเจ้า CLS 220d นะครับไม่มีออปชันอื่นให้เลือกเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเขาตัดไปหมดแล้วก็เหลือถ้าเกิดคุณชอบรถที่เป็น body แบบนี้ตัวถังแบบนี้นะครับรูปลักษณ์แบบนี้เนี่ยนะครับแลกกับความอืดที่หายไปนะครับก็คือตัวของเครื่องยนต์ที่เอามาเนี่ยแม้จะบอกว่ามันใช้กับรถหลายๆรุ่นอยู่ก็ตามเนี่ยแต่ว่าพอมาอยู่บนตัวถัง CLS เนี่ยมันมีอาการของลักษณะของการตอบสนองที่ค่อนข้างจะอืดๆเล็กๆเนี่ยนะครับอยู่เหมือนกันนะครับแต่แค่ตอนเริ่มต้นนะถ้ารถมันไปถึงจุดหนึ่งที่คุณขับเคลื่อนมาได้ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยนะครับรถมันก็ไหลๆพิ้วๆไปตามเรื่องปัญหาจะไปเกิดอีกครั้งก็คือจังหวะเร่งแซงที่คุณต้องการเร่งแซงแบบกระทันหันเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะครับแต่นะครับแลกกับ body type ที่สวยงามนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมก็ยังยืนยันว่าในกลุ่มของคลาสที่เป็นกลุ่มของ Mid-size luxury sedan เนี่ย CLS น่าจะสวยแบบสุดๆ แล้วล่ะในความรู้สึกของผมนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าผมเนี่ยนั่งคนเดียวเป็นปกติ ผมไม่ค่อยมีผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็เลยมองว่าไอความยุ่งยากในการเข้าออกห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักในการใช้งานของผมนะครับ สิ่งที่เพิ่มมานะครับ คุณได้ระบบ MBUX ตัวใหม่ คุณได้หน้าจอขนาดใหญ่ตัวใหม่ คุณได้ระบบช่วยเหลือด้านการขับขี่ระบบเบรกอัตโนมัติบนท้องถนนมาให้ ซึ่งมันใช้งานได้ดีมากเลย แล้วก็เหมาะสมกับระบบถนนบนเมืองไทยที่เดี๋ยวก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งปาดหน้า เดี๋ยวก็มีคนวิ่งตัดหน้าคุณเนี่ยอย่างมากเลยนะครับ การจับของระบบเนี่ยเร็วแล้วก็ใช้งานได้อย่างทรงประสิทธิภาพดีจริงๆนะครับ แม้จะตัดระบบช่วยเหลืออื่นๆออกไปบ้างนะครับ เช่นเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติจากด้านหน้า ซึ่งเอาจริงผมว่าก็ไม่ค่อยจำเป็นแหละนะครับในการใช้งานจริงๆนะครับ สรุปรวมความทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าชอบรถที่เป็น body ทรงแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ และไม่แคร์ในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่มาก มันไม่ได้เลวร้ายขนาดแบบอืดอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าพอไปเทียบกับเครื่องยนต์ตัวอื่นๆ อย่างไฮบริดตัว 300e นะครับที่ขายอยู่ใน E-Class นะครับหรือตัวเครื่องยนต์เก่าของเขาเองที่เป็นรหัส 300D เนี่ยมัน drop ลงอย่างเห็นได้ชัดก็แค่นั้นเองครับแลกกับราคาค่าตัวที่ลดไปแล้วนะครับ เหลือ 4,329,000 บาทนะครับ คุณประหยัดไปอีก 120,000 บาทเนี่ยเติมน้ำมันดีเซลดีๆเนี่ยเผลอๆได้หลายเดือนเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งานก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าถามผมเนี่ย CLS ก็ยังเป็นรถที่น่าสนใจ และยังมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจับจองเป็นเจ้าของอยู่อย่างแน่นอนครับ และก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับและ Facebook Fanpage AutoFun Thailand นะครับและน้องใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าลืมเข้าไปโหลดกันนะครับแอป AutoFun Thailand นะครับติดเครื่องเอาไว้นะครับ ติดตามข่าวสารได้อย่างง่ายดาย ถ้าต้องการอะไรให้พวกเราทำอะไรเนี่ยก็บอกพวกเรามาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ทุกเรื่องเลยวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ